กับแฟนสักคน ไม่สนจะฟังทางนี้ ทำงานได้ หน้าที่จะรักที่ เก็บผักร้านทำสวนปลูกผัก เก่งเรื่องปรุงอาหารหุงข้าวล้างจานเสื้อผ้ารีดซัก ตากรถคนที่นอนไปมาที่ห้องที่พักเย็นต้อง กับแฟนสักคน จะฟังทางนี้ ไปเย็นตระเวนไกลไกล ขับแท็กซี่รับส่งโดยสารหาเงินเข้าบ้านไว้ให้ลูกใช้ ความทำต้องจาก กับแฟนสักคน จะฟังทางนี้ ทำงานได้หน้าที่ ตามตามรักใจ คงไปเดินสายด้วยกัน ตอบแค่สามสี่ปี ตอนนี้จะได้เลื่อนชั้น ถ้าไม่ดีขอเตรียมมัน ใจกันก่อนจะ จะฟังทางนี้ ตามตามรักใจ ไปเดินสายด้วยกัน สอบแค่สามสี่ปี ผ่านตอนนี้จะได้เลื่อนชั้น ถ้าไม่มีขอเปลี่ยน ใจกันก่อนใจ